สวัสดีครับ วันนี้ก็มาว่ากันถึงเรื่องของฟุตบอลชายโอลิมปิกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทีมเข้าชิงเหรียญทองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ในรอบรองชนะเลิศ หลายคนก็น่าจะได้ชมกันนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นเม็กซิโกนะครับ ลงสนามเจอกับบราซิล ทีมแชมป์เก่านะครับ เม็กซิโกวันนี้ก็จัดชุดใหญ่นะครับ นำโดยผู้รักษาประตูกิเยโมโอชัว แดนหน้าวันนี้ก็ใช้สามประสานนะครับ อูเลียว อันตูนาอเล็กซิส เวกา แล้วก็เฮนรี่ มาตินนะครับ ส่วนบราซิลเนี่ยก็มีกัปตันทีมฮะ ดานี่ อันเวส นะครับ เล่นแบ็คขวา กองกลางก็มีดักลาส ลุยกับบูโน่ กิมาเลสนะครับ คุมกลางกัน ส่วนสี่ตัวบนนะครับ ก็มีแอนโทนีนะครับ คลาวดินโย เปาลินโย แล้วก็ริชาริสันนะครับ บราซิลเกมนี้ก็ไม่มีชื่อของมาเตอัส คุนยาลงสนามนะครับ ก็ปรากฏว่าลงสนามสู้กันเนี่ย โอ้โห ทั้งสองทีม ถือว่าสูสีนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ย บราซิลดีกว่านะครับ ห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบสาม แต่ว่าถ้าดูสถิติการยิงเนี่ย เม็กซิโกก็ไม่เป็นรองนะครับ บราซิลยิงสิบเข้ากรอบหก เม็กซิโกก็ยิงเก้าเข้ากรอบสี่นะครับ ถือว่าครองบอลน้อยแต่ว่าเกมสูสีนะครับ อย่างไรก็ตามมาเกมนี้ก็ไม่มีประตูนะครับ จบ เก้าสิบ นาที ศูนย์ศูนย์ ต่อเวลา สามสิบ นาทีก็ยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ต้องไปวัดกันที่การดวลจุดโทษนะครับโดยการดวลจุดโทษเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหบราซิลยิงได้แม่นกว่านะครับ ชนะไป สี่หนึ่ง ยิง สี่ คนเข้าหมดเลยนะครับ ดานี่ อันเวส กาเบรียล มาติเนลลี่ บูโน่ กิมาเลส แล้วก็ไลเนียนะครับ ส่วนเม็กซิโกเนี่ยสองคนแรกยิงพลาดนะครับ ก็เลยทำให้บราซิลนะครับ สามารถเข้าไปป้องกันเหรียญทองได้สำเร็จนะครับ เข้าชิงเป็นทีมแรก ส่วนเม็กซิโกก็อกหักไปนะครับ ได้ชิงเหรียญทองแดงไป มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ไซตามะสเตเดียมนะครับ ญี่ปุ่นเจ้าภาพพบกับสเปนนะครับ ทีนี้ก็ญี่ปุ่นมาชุดใหญ่นะครับ กองหลังมีมายะโยชิดะกัปตันทีมนะฮะ กลางก็มีทาเกฟุสะคุโบะ ริสึโดอัน แล้วก็กองหน้าใช้ไดชิฮายาชินะครับ ส่วนสเปนก็ดาวดังเต็มทีมนะครับ ประตูอูไนซิมอน กองหลังเปาโลเปส เอลิกกาเซีย กองกลางมีมิเกลเมริโน เปดรี้นะครับ เปดรี้เนี่ยเล่นนัดที่นี้นัดที่เจ็ดสิบสองแล้วนะครับ ตั้งแต่สโมสรมายูโรมาโอลิมปิกยังไม่ได้พักเลยนะครับส่วนแดนหน้าครับ มิเกลโอยาซาบาล ดานิโอโม แล้วก็หน้าเป้าวันนี้ส่งลาฟาเมียลงตัวจริงเลยนะครับ คนที่ทำแพทริกในนัดที่แล้วนะครับ ส่วนรูปเกมเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นคือน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือแฟนบอลเข้าไปดูไม่ได้นะครับ ไม่งั้นนี่โอ้โหเสียงเชียร์แฟนบอลเต็มสนามเนี่ยน่าจะช่วยญี่ปุ่นได้เยอะ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็สู้กับสเปนได้ดีนะครับ แม้ว่าสเปนจะครองบอลเยอะถึง หกสิบเอ็ดต่อสามสิบเก้า นะครับ ก็เป็นตามสไตล์ของสเปนอยู่แล้วเกมนี้ จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ อีกคู่หนึ่งแล้วนะครับก็ต้องต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีปรากฏว่านาทีหนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็เป็นมาโกอาเซนซิโอนะครับได้บอลในเขตโทษแล้วก็พลิกซัดด้วยซ้ายเลย บอลเสียบเสาเข้าไปนะครับเป็นประตูชัยครับให้สเปนเนี่ย เฉือนชนะญี่ปุ่นไป หนึ่งศูนย์ นะครับเต็งหนึ่งอย่างสเปนก็เข้าไปชิงเหรียญทองกับบราซิลต่อไปนะครับส่วนญี่ปุ่นไปชิงเหรียญทองแดงกับเม็กซิโกนะครับ โดยคู่ชิงเหรียญทองแดงเนี่ยจะเล่นก่อนนะครับเม็กซิโกกับญี่ปุ่นนะครับ ก็จะแข่งขันกันวันที่หกสิงหาคม ที่ไซตามะสเตเดียมนะครับสนามของทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับแข่งกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโดยเม็กซิโกเนี่ย เล่นฟุตบอลโอลิมปิกมาทั้งหมดสิบสองครั้งเคยได้เหรียญทองปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับก็เป็นชุดของพวกโจวานนี่โดซันโตสลาอูคิมิเนสนะครับ ตอนนั้นอายุยังไม่เกินก็ไปเล่นชุดนั้นด้วยนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเล่นโอลิมปิกมา สิบเอ็ด ครั้งเคยได้เหรียญทองแดงนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าโอ้โหหลายสิบปีแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นไม่ได้เหรียญโอลิมปิกนะครับดีที่สุดคือปี สองพันสิบสอง นะครับเคยได้อันดับสี่ ในปีที่เม็กซิโกได้เหรียญทองนั่นแหละครับญี่ปุ่นก็ไปแพ้เกาหลีใต้นะครับ ศูนย์สอง นะครับในในนัดชิงเหรียญทองแดงนะครับ ส่วนเกมคู่ชิงนะครับสเปนกับบราซิลเต็งหนึ่งกับแชมป์เก่านะครับจะแข่งขันที่สนาม International Stadium Yokohama นะครับที่เมืองโยโกฮาม่าหรือว่าสนามนิสสันสเตเดียมนั่นเองนะครับสนามของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ธีราทรบุญมาทันค้าแข่งอยู่นั่นเองนะฮะเจ็ดสิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หกโมงครึ่ง โดยสเปนเนี่ยแข่งโอลิมฟุตบอลโอลิมปิกมาสิบเอ็ดครั้งนะครับได้เหรียญทองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ได้เหรียญเงินสองครั้งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ปี สองพัน นะครับชุดเหรียญทองปี เก้าสิบสอง เนี่ยก็ชุดนู่นเลยครับมีเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามีหลุยส์เอริเก้นะครับ ปัจจุบันก็เป็นกุนซือดังทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ในชุดนั้นด้วยส่วนบราซิลเนี่ยเพิ่งจะได้เหรียญทองก็คือโอลิมปิกครั้งที่แล้วนะครับปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะหลังจากที่เล่นมาสิบสี่ครั้งเนี่ยเหรียญเงินสามครั้งแล้วก็เหรียญทองแดงสองครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็มีลุ้นป้องกันแชมป์นะครับสำหรับ ทีมชาติบราซิลนะครับ ใครจะได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงบ้างก็ติดตามครับหกกับเจ็ดสิงหาคมนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมเอาใจช่วยนักกีฬาไทยกันด้วยนะครับตอนนี้เรามีลุ้นเหรียญอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข้อมูลมาฝากกันนะครับก็ลาไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ